เวลาตำถ้าเราใส่พริกปุ๊บเราต้องใส่ไม่ผงชูรสก็น้ำตาล
ใช่
เพื่อที่จะให้มันละเอียด นะคะ นี่คือสูตร ของแม่ค้าที่ทำขาย บางคนใส่เป็นกระบวยเลยนะฮะ โอ้โหเขาบอกใส่มากแซ่บมากใส่มากใส่น้อยแซ่บน้อย ไม่รู้จะถูกใจ คุณ สามีหรือเปล่าฮะ ครกนี้
5 เม็ด ใส่พริก5 เม็ดเลย
<laughs> ใส่พริก5 เม็ดบ่
หรือว่าบ่เผ็ดอีกบ่
อ๋อบ่เผ็ดบ่เอา แล้ว
เมื่อวานอนุบาลยังเผ็ดเลยอ่ะ
เอาน่าจะ คุณสา
FC ว่าเอาปฐมเหรอ
มีกินได้ไม่ได้ก็ต้องกินฮะ
ขนาดไปชิมของอนุบาลยังว่าเผ็ดแล้วอ่ะ
ใช่
ยังจะให้เอาปฐมอีกอยู่อ้า
นี่นะคะ
โอ้แต่แกก็กินเยอะอยู่นะ
ภาษานะลงมือทำเองเลยนะ
นานๆได้กินอร่อยตำมะละกอแกว่าปลาร้านัวของเรา
ปอรอนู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 
นี่แหละ
โอ้โหอันนี้มะเขือเหลืองฮะนี่อยู่ด้านหลังเลย
ตัวแซ่บ
ด้านหลังร้านเลย
ดกมาก
นะดกมากเลยนะ
ก็จะกิน
เก็บกินวันละลูกสองลูกนะ
เหลืองเต็มต้นแล้ว
อยากจะตัดค่อยก็ไม่ให้ตัดค่อยจะตัด
โอ้ บางคนก็ใส่มะเขือเหลืองบางคนก็ใส่
อ่อนแล้วนะ
มะเขือเทศบางคนก็ใส่
แต่คนไทยกินเขาเอานี่ออกนะ
อะไรอีกอย่างหนึ่ง
เด็ดอันนี้ออกเนี่ย
ใส่ทั้งสองเลย
ไม่กิน
บางคนก็ใส่ทั้ง
ย่าบอกเด็ดเลย
นะน้ำตาลปี๊บก็มีโอ้
สองเลย
มันอ่อนแล้วนะ
โหมะนาวก็ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ มะนาวนี่
มะนาว โอ้ยมะนาวอันนี้ไม่มีน้ำเลยเปลือกหนา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลองลูกใหม่สิ มะนาวเปลือกหนาจะไม่ค่อยมีน้ำ
อ๋อถ้ามะนาวเปลือกหนาไม่ค่อยมีน้ำ ต้องมะนาวเปลือกโอ้จวดเลยฮะ
นี่ต้องแบบนี้นี่จวกเลย
น้ำลายไหลเลยฮะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดผอบถ้าเปิดผอบนี่หอมไปถึงนู่นเลย
มันเข้าเลือดเลย
<laughs> เปิดผอบมาหอมไปถึงลุงเสือเลย
ลีลาการตำนะ นะวันนี้ก็เป็นคลิปเมาะๆแม่ๆนะ FC นะ จ้ะก็ฝากชมคลิปด้วยนะฮะทุกๆช่องเลยนะจ๊ะ
ถ้าค่อยนั่นนะ ค่อยว่าอย่างนี้ ค่อยไม่คิดเลย่
นี
เอาไปแล้วปลาร้านัว
ของแซ่บ
ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อ
แมน
ค่อยไม่เคยเข้าเลย
คุเลงคุเลงคุเลง
เสียงเพื่อน
ฟังเสียงครกก็แซ่บแล้ว
ก็ ถ้ามันแห้งนะ
งั้นไม่ต้องใส่เส้นแล้วงั้น
กินก็กินปลาหมึกสด
ฟังเสียงครกก็ได้การแล้ว
ใส่ลงไป นั่น เสร็จเรียบร้อย
ค่อยไม่เคยแกงใส่ผักอย่างเงี้ย
เอายัง
กำลัง
มันไม่แบบ
เอา หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะนะคะ ลุงเสือก็ปูกระเบื้องรอไปก่อนมองมาแล้วมองมาแล้ว โอ้หิวแล้วเนี่ยหิวแล้ว
ว่าให้เอาอัน มะขามไปกินก่อนว่าซั่นโอ้
บอก เอาบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้ว
ข้านยาง
ลุงเสือบอกเมื่อไรเนาะจะมากับข้าวเนี่ย
กำลัง
เอา
โอ้ สีนี้เราจะกล้ากินด้วยไหมนี่
เป็นไงเผ็ดมากเหรอ
อืมครับ
อ๋อแซ่บ นั่น ไม่ต้องใส่อะไรแล้วเพิ่ม เอา เป็นอันเสร็จนะ
แต่ว่าเผ็ด
เดี๋ยวเรารอลุ้นดูว่าลุงเสือจะกินได้ไหม ฝีมือภรรยาสุดที่รัก นะ นี่นะ โอ้โห น่ากินมากเลย โห น้ำลายไหลตามเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปติดตามตอนที่เรากินกันต่อไปนะจ๊ะ
เดี๋ยวปาดก่อน เออ
กินบ่ได้ เอาไปให้มัน
วันนี้อาหารชั้นสูงนะทุกคน
นะล้างมือมา
นะกินข้าวอาหารชั้นสูงเลยวันนี้
ตักให้ เอง
อ๋อ มีน้ำเห็นยังมีอื่นก็คืออ๋อ
เหรียญ10 บาทละลายสิคนเลย โอ้ น้องเอ้ยบาทจะนี่ ร้อน ครับช่วงบ่ายมาบ่มีร่มเลยบาทนี้
ลุงเสือ
พากันดีอยู่
ล้างมือ
เอาลงก่อน
นั่น บ่ได้แล้วนี่
อืม เอาก่อนเอาหลังทำเลย
บ่ได้แล้วลุงเสือนี่อุตส่าห์มานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนลุงเสือนะเนี่ย
โอ้ย มากูด่าโอ้ยตำบักฮง
นี่เห็นบ่ล่ะ นี่อุตส่าห์ห่อมากินนั่นเนี่ยเห็นไหมนี่ถั่วนี่รีบมากเลยเนี่ยแตงก็ไม่ได้ ผัดได้อะไรเลยดิ
โอ้ นั่นนิดหน่อย
เออ มาเป็นยัง
มองกวางๆมีคือบ่กิน
กิน
โอ
เนี่ย้
ย
นั่นว่าแล้ว
กินตากแดดบ่
นี่ไงลุงเสือก็นั่งพี่
เจ้ารับเป็นบ้า
ป้าไทยบ้านเพิ่นกินแล้ว
ล้างมือล้างมือ
เอออ่ะ
ไปกินแล้วไปกินแล้ว
อืม
เป็นบ้าให้หมูขึ้นมากิน
อืม
ไม่ก็ดีตัว
อืม
โอ้ชิมก่อนเด้อ
เออ
แต่ปานก็ยังบ่ทันอันนั้นอยู่บ่เข้าอันนั้นเลยกระเบื้อง หูห่างหู
นานๆจะได้มานั่งกินข้าวกับลุง
บ่ห่าง
กระเบื้องคนละลาย
เสือไม่ใช่ เรื่องเล่นๆนะนี่
แผ่นเล็กแผ่นน้อย
ก็พอกันเบิดละ40อยู่หั่น
เจ้าปูกระเบื้องผิดลายเจ้าจักอยู่
ฮะ
เจ้าปูกระเบื้องผิดลาย
แม่นบ่ คิดแนวใด
เบิ่งจัง ต้องเอาแผ่นเล็กมาใส่
เอามันก็แผ่นแรกตัวนั้นปฐมฤกษ์แผ่นแรก
เออกับแผ่นได้เจ้าก็ต้องเอาหัวปูเสื้อ
แต่เบิ่งปูมันดูแผ่นที่สองที่สามมันทบกันบ่
อืมแซ่บ
โอ้ยไม่ต้องติจะเสร็จแล้ว
เนาะ ถามเพิ่นจะมานอนอยู่นี่
บางมื้อมันก็ปูผิดลายคือกันแล้วจังว่ามันร่องน้อยร่องใหญ่บ่ไปตามกันคือกันนะ
ทำไมเอาแนวกระเบื้องสีนี้ไม่ยาว
สีเทา เทาดำ
เอาเหรอ
โอ้ก็สิเบิ่งตัวนี้กับตัวนั้นก่อนตัวนี้ก็ยังว่างอยู่บ่
ได้ไปก็ได้
ตัวนี้ก็มาอยู่นี่
เอาเลยกินแล้ว
แล้วบอกจะกินอีก
นะเพราะว่าหัวหนึ่งกับหัวหนึ่งมันกันถูกกันคือกัน
คุณว่าไม่ไหวแล้วค่อยกินให้ คนกินน้อย
หนึ่งสองตัวนี้ก็นี่นี่ เดี๋ยวปูไปก่อนอีกสองแผ่นก่อน โอ้ยมันพวงมีก็บ่กินเนาะ
มาเด้อตำหุ่งแซ่บเด้อ
สวัสดีค่ะ
นักอะไรแห่ง
วันนี้กินข้าวบนทึ
เอาไว้นะ
ง
เดี๋ยวหยิบไม่ถึง ก็กับข้าวอยู่พี่
ถึง
พัดลมก็เป่าแดดไอ
ไม่รู้เป่าไปทางไหนนู่น โอ้ยคนอยู่พี่
ขาดสบาย
คนอยู่พี่หันไปหยังคุณ
เอาเสือล่ะ
เสือ
เสือ
เสือล่ะ
ไม่มา
มันมาไม่ได้มันผิด คีย์
อืม
มันเจ็บแอว
เป็นยังก็
บอกกระเบื้องกล่องสองกล่อง
เดี๋ยวเอาเลยบ่
อืม นี่
แอวเคล็ดเลย เป็นอะไรเพชรอยู่บ่
เป็นไหน
พอดี
แน่ FC พอดี
เมื่อวานตำให้เด็กน้อยค่ะวะ ที่นั่นแล้วก็มีแต่เด็กน้อยเนาะ โอ
อื้ม
แกงขี้เหล็กพี่น้องมาเด้อ
อืม
แกงขี้เหล็กใส่ชะอมแซ่บ
อืม
มันไม่ใช่เปรี้ยวว่ะป้าสา
หืม
มันทำให้เปรี้ยว มันเป็นขี้เหล็กเหรอ
มันสมดอกมันบ่
เปรี้ยวไหม หรือว่าต้มมันเปรี้ยวไหม
ดอกมันหรือเปล่า
ดอกมันจะออกส้มๆเหรอ
อืม
แกงขี้เหล็กมันก็อย่างเงี้ยเนาะ แต่มันไม่ขมนะ
ขมหน่อย
บอกแตงเหมือนแอนก็ดีนะใส่ผิวมั่ง
กินใครกินมันดีแล้ว
อืม
โอ้ วิวร้อยล้าน
ลุงเสือกระซิมอยู่เด้อ
มี
ยาระบาย
รถวิ่งผ่านปิ้วปิ้วด้วย
อืมมองไปอู้บรรยากาศ
จังหวะ
ถ้ายิ่งทุ่งปอเทืองออกดอกนะ
อืมมันอยู่ในหุบเขา
อืม
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว
ไปนั่งอยู่ในทุ่งเหรอ ฮะ
ฮะ
อืม
เวลาปอเทืองออกดอกอะเราก็ ไปนั่งกินข้าวตรงทางเดิน
นั่งกินข้าว
กินไปกินมา แขกไม่รับเชิญพี่แอน อู้หูอู้
กินด้วยบ่
ก่อยวิ่งคนแรก
กินด้วยกินด้วย
กินด้วยกินด้วย
ต้นสูงกว่าดอกไม้นี่
สู้
ดอกปอนี่
สูงบ่ไปแต่บ้าน
ฮะ
ดอกปอเทืองนี่ต้นสูงไหม
สู้อยู่
เราไม่เคยเห็นเลย
ทำไม
ประมาณอกเด้มันต้นสโหนอ่ะมันจะพันธุ์เดียวกันเด้ตระกูลเดียวกันเด้
อืม
แต่มันมีดอก อย่างนี้เลยนะ แบบอย่างนี้เป็นต้นมันใช่ไหมมันมีดอกทั้งยอดเลยนะ
อืม
มันมีดอกทั้งต้นเลยนะมัน
มันไม่มีก้าน
ไม่ใช่มีตรงยอดนะเออ
ดอกมันจะขึ้นตามต้นขึ้นไปเลย
ตระกูลเดียวก็ต้นสโหนน่ะ
อันนั้นดอกนั่นสิดาวเรืองบ่
ดาวกระจาย
ไหน ดาวกระจายนั่นน่ะที่เห็นเนี่ย
โอ้มันสีนี่เนาะ
สวยเนาะ
เหลืองอ่อน
อืม
ที่บ้านมีสามสี
อืม
มีสีนี้แล้วก็สีเหลืองทอง
อืม
สีส้ม
น้องอยากกินข้าวผัดแกงลูก
มีหลายสีมันคอสมอสนะ เออเข้ากับน้ำพริก
อืมมันไม่เจเนาะเจเว่น
แกงที่ไหน
เพราะว่าจะเทศกาลเจแล้ว
อืม
อืม เขาเริ่มมีของเจนะจัง
ใส่กะทิ
อืม
มันเด้ปลาแห้งเจกันตัว
แฮ่
มันบ่มีเลือดเนาะ
สีป่าแห้งเจ
มันไม่มีเลือด
อืมเสียประจำประกิจกัน ตั้งแต่อยู่วังเยี่ยมจนถึงบ้านจบ
นี่ได้นะ แต่เราเห็น น้ำขวดอยากกิน
ตอนบ่ายจะได้ไปนั่งหลบมุมนั้นแบบ
อืม อืมเมฆเริ่มก่อตัวแล้ว
ป้าบอกให้เราล้างกระเบื้องเลยเหรอ
อืม
ภาษา
ไม่รู้อะ
อะไรนะ
ล้างกระเบื้องด้วยนะเลย
ไม่ได้ฟัง แค่กับเบิ้งหลบมือลองลองมันก็บ่ได้เสมอคือกันนะ ก็สูงต่ำสูงต่ำคือกันนะ เบิ่งอะ ลองน้อยลอง โอ้ยแซ่บแกงขี้เหล็ก แต่ว่าเผ็ดนะแกงขี้เหล็กอะ
ฮะ
อืม
แกงขี้เหล็กอะเผ็ดนะ
เออ
ใส่พริกเยอะไม่ได้เหมือนหน่อไม้
เออ
มันเผ็ดเด้
แกงขี้เหล็กเผ็ด ไปซื้อแกงไปซื้อพี่แกงพี่ว่าซื้อมาให้ครึ่งโล
อืม ซื้อไหม
ตลาดนี่เขาบอกตลาดนี่เขาไม่รู้ซื้อไหน
เรือคำมันจะมี พริกแกงใต้วันพุธอ่ะ พริกแกงเขาอร่อย
นี่แหละร้านนี้แล้วมั้ง
อืม
เหรอ
เขาก็ไปซื้อตลาดนัดเหมือนกัน
เออเออ มีเจ้าเดียวที่มาขายอ่ะ
เออที่ผู้ชายขายนะ
ซื้อไป อืมอืม
เออนั่นแหละ
นี่แหละโอ้เผ็ด ถ้าพริกแกงตลาดเหมือนไม่ได้ใส่พริกอ่ะ
อืม
ไม่มีรสอะไรหรอก อืม
ลมเย็นทุกวัน
อืม ฝนจะตกบ้านเนี่ย
ครับ
เขาบอกกรุงเทพฝนตกแต่เช้าเลย
อืม
ไปภาษาตักไปกินเนอะ แล้วป้าดาเขาจะออมแบบ
อืม
อีสานเด้
คอยได้อันนี้คอยก็แล้วแรงนะ
เออ กินเนี่ยจะได้นอนหลับ
เมื่อวานไปถึงกินมาม่า ถึงบ้านก็มืดแล้ว
มันเหมือนเอียงเนาะ
หืม
มันเหมือนก่อมันยังไงไม่รู้
กำแพงนะบอก
มันยังไงลุงเสือ คอยมองไปแล้วมัน
ไม่ได้ระดับ
มันเป็นอะไรหรือเปล่า
บ่เยอะนะ
มันเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาอย่างงี้แล้วก็อย่างงี้ อย่างเงี้ย
เอานั่งอย่างนี้มันก็แน่นี่แหละ
อืม
ลองกลุ่มซองดูครับ
โอ้ย
อืม
มันคือเสมอกันเลย
อืม ถ้าเรามองไปอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อืม
เอาเดี๋ยวไปไกลแห่งเห็นหอดที่ดิน
อืม
ผมบอกอันนั่งเดียวอยู่
จ้ะ
เล็กแกงเห็ด เสือมันกินไม่ได้หรอกแบบนี้
ปิดเสือกินไหมล่ะ
อืม นิดเดียวมันก็อุ้ยเผ็ด
อืมอืมไม่เอาเอาเพลไม่เอา
เสือไม่เคยกินพริกอ่ะ
อืม มันชิมได้คำเดียว แต่ว่าถ้าเราเทคานเราเอาปลอก พอยกสูงอะ ยกสูงจากพื้น60 เซนเลย ต้องใช้ปลอกตัวยาวนี้เนาะ ใช่ไหมภาษา ให้มันสูงอะ
ยกขึ้นสูงบ่
แมนยกบันไดสามเลย หนูเอาสูง60 เซนเลย
ไม่เทคานสูงก็ได้เทคานแล้วก็ก่ออีกขึ้น ก่ออีกขึ้นแล้วก็เอาดินเข้า ถ้าจะทำบ้านสูงนะ
เอาดินหรือเอาทรายคอยว่าเอาทรายลงก่อนมั้ง ทรายมันจะแน่นนะ
ทรายมันก็สิหลายแล้ว
อืม เออเอาทรายลงก่อน
ถ้าจะทำบ้านสูง
ทำสูงอยู่
ไม่เกี่ยวกับคานหรอกแล้วก็เทคานแล้วก็ก่ออีกขึ้น ก่ออีกขึ้นก็เอาดินลง เอาดินเข้า
ไม่ได้เอาแบบเตี้ยๆเด้คอยบอกมันเตี้ยๆเด้ภาษา เออ เนี่ยเตี้ยๆที่ติดพื้นมัน
ทำบันไดขึ้น
บ่ได้มากเลย
บันไดสามขั้นเหรอ
เออทำอะไรสามชั้น ยกสูง ยกสูงขึ้นจากพื้น
ได้ มาเท่ามาจะขึ้นได้เพราะเห็ดสูงหลาย
คานเอา
บันไดแค่3เอง มันจะสูงกว่านั้นบอก
คานเอานะ
บ่ละทำ60
บันไดปูนไทยดอกคานได้อยู่ บ่คือไม้ตะกี้ดอกขึ้นเอาอะนะ
อืม
ถ้าแบบนี้ยอมมั้ง
คุณลุงจะเส้น50หรือเม็ดนึง
อันจะดุมเสานะ
เมน มาตรฐาน
50หรือเปล่า
นี่เสามันเท่าไหร่
โอ้เม็ดนึงกับพี่เรา
อ๋อ
สูงโพด
บอกความกว้าง
มันสูงโพดบอกงั้น50บอก
อืม
อืม
ลึกจนหน้าประมาณ
เราเห็นประควร50 50
อืมอ่ะเอา
หรือ 60 บ่
50 เนาะ
อืมเพราะ
ประมาณนี้เนาะ
ลองถามลุงเสือไว้เพราะ
50 ก็คือ
เตรียมความรู้ไว้
50ก็สิบ่ถือบ่หลุมแต่นั่นก็ลึกเบิ่งบ่เป็นเนาะ
อืม
โอ้50ก็บ่หลุม
เขาบอกว่าเตี้ยก็ไม่ได้ค่อยดีนะ
บ่ กว้างมันนะ
กว้างมันก็แม่นอยู่
ตีนมันน่ะ
อืม
60เพื่องัดหา
อืม
ความเลิกก็บ่จักแล้ว
โอ้ บ่เกิน40 30 40แล้วเลิกกว่า
แล้วก็คนแล้วเขาก็เทดินเนาะ
บ่ได้พูดเลิกปานนั้น50ก็โอ้โหรุ่นนี้ละ
คนแล้วเข้าไปเลย
อืม
เทปูนหลายมันก็แน่น
อืม
แข็ง
ประมาณแล้วก็ให้เขาเทตรงนั้น พันหนึ่งแล้วก็เขี่ยมาทางพี่ เพราะตรงนั้นมันบ่มีเลยเด็ ข่อยก็เพิ่งเห็นน่ะนะว่ามันอยู่ตรงพูน
อืม
เออ
เจ้าของที่
เออแล้วก็เทแต่ตรงพี่
เจ้าของที่เพิ่น
เออ มาสิให้พ่อเขาดึงเชือกให้เบิ้ง ดึงเชือกเป็นอย่างนี้เลยนะ จะได้หูเป็น แนวของเขานั้น
3 เมตร 50 สามห้อง
ห้องละ3 เมตร 50บอก
สิบ่สุดเลย
สุดเดี๋ยว ห้องสามห้องนี่สุดนู่นเลยบ่ต้องสร้างอย่าง
สุดเลยเหรอ
อืม ด้านหน้านี่ไปนู่นเลย ต้องเรียงเลยหนึ่งสองสาม ทางทิศตะวันออกเลย
ถ้ามองนั่นนั่งจัง
มันได้7 เมตรอยู่บอกความกว้าง
ความกว้าง
ความกว้าง
เออต้องเอาความกว้างอยู่ที่ กี่เมตร
7
7บอก อันนี้7 เมตรเนาะ
ฮอดบ่
ต้องสร้างมาไว้ก็แล้วจังสิรู้ ว่ามันสิเอาห้องได้จังได
ว่างหน้าบ้านเฮาเนี่ยบอก
บ่ฮอด3 เมตร50ก็3เมตรกว่าๆนี่ก็ห้องใหญ่แล้ว มัน4เมตรนั่น
4 เมตรมันใหญ่โพด
ไป
3 เมตร
มันบ่ได้เลย4เมตรตัว
มันใหญ่
ว่านะ
เออเนี่ยอันนี้4 เมตร 4 เมตรเออแมนอันนี้
มัน 5-6 เมตรพุ่นบ่
หกหก
มันใหญ่เลยภาษา น่าจะ3 เมตร 50แล้ว แบบนี่ไอ้ทาง ประตูนี่อันนี้ก็เอาแค่นี้พอ เดินเข้าแค่นี้พอไม่ต้องเอาใหญ่หรอก อันนี้ก็ทำเป็นห้องพระไป ตาแกบอกว่าปล่อยให้มันโล่งเลย ห้องน้ำอยู่พี่ อันนี้3 ห้องเนาะ อันนี้3 ห้องใช่ไหม
อืม
อ่ะมันติดแนวนี้เลย ติดเลยห้องน้ำก็อยู่พี่ อันนี้ก็จะเป็นโล่งไง
อืม
แต่ว่าเขาว่าให้ทำเป็นห้องพระกันเลย ทำเป็นห้องพระ
ไม่ปิดทึบก็ได้ดอกมันก็แค่กัน
ไม่ต้องปิดเนาะ
อืมกันเป็น
เปิดแบบโล่งเลยเนาะ
กันเป็นห้องพอมันก็พอแล้ว
นอกจากว่าตาแกบอกให้โล่งเลย โล่งมาทางนี้เลย
โอ้เบิด
สดเกิด
ตำเพชรเบิดเว้ย
นั่น โอ้โห ถูกใจลุงเสือลุงเสือ
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แซ่บ ค่ะสวัสดีค่ะ
เบิดพังเบิดพัง โอ้